โรงเรียนชุมชนบ้านแม่ตาวกลางมิตรภาพที่ ยี่สิบหก เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตั้งอยู่เลขที่ สามร้อยเก้า หมู่ที่ ห้า ตำบลแม่ตาว อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก บนเนื้อที่ สิบเจ็ด ไร่ เก้าสิบเก้า ตารางวา มีเขตบริการ สาม หมู่บ้านคือ หมู่ที่ สอง หมู่ที่ ห้า และหมู่ที่ หก ตำบลแม่ตาว ปัจจุบันมีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยแปดสิบสอง คน ผู้บริหารคนปัจจุบันคือ นางอัมพรสิริขวัญ ผู้อำนวยการโรงเรียนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาคือ นายอุดมคำอ่อน กำนันตำบลแม่ตาว อักษรย่อของโรงเรียนคือ มตก สีประจำโรงเรียน สีเหลือง น้ำเงิน คำขวัญของโรงเรียน ประพฤติดีมีคุณธรรม นำวิชาการ ประสานชุมชน ปรัชญาของโรงเรียน สร้างคนดีมีคุณธรรม นำความรู้สู่ชุมชน วิสัยทัศน์ โรงเรียนจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา มีจิตสำนึกในความเป็นไทย ใช้เทคโนโลยีอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง ชุมชนร่วมใจ พร้อมสู่อาเซียน อัตลักษณ์ของโรงเรียน คือยิ้มง่าย ไหว้สวย เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เพลงประจำโรงเรียน เพลงเจ้าตาโห่สามัคคี เพลงมาร์ชโรงเรียน เพลงฟอฟันยิ้มสวย และเพลงห้องสมุดทรีดี โรงเรียนชุมชนบ้านแม่เตากลางมิตรภาพที่ ยี่สิบหก มีหลักการบริหารงานโดยยึดหลักบวร และหลักธรรมาภิบาล ดำเนินงานในรูปแบบคณะกรรมการ มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ทำให้ได้รับการสนับสนุนจากชุมชนในหลายๆด้าน ดังนี้ คุณวิมลมณีวรรณและญาติ สร้างอาคารประชุมเรืองมณี และอื่นๆ โดยส่งมอบเมื่อวันที่ สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นมูลค่า หกแสน บาท บริษัทล็อกซเล่จำกัดมหาชน มอบงบประมาณในการสร้างอาคารฝึกอาชีพ และหอเก็บน้ำสูงพร้อมอุปกรณ์ สื่อการเรียนการสอน โต๊ะ เก้าอี้ โดยทำการส่งมอบเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ รวมเป็นเงิน เจ็ดแสนแปดหมื่น บาท อีกทั้งยังได้รับการปรับปรุงระบบน้ำประปาในโรงเรียน จากผู้บริหารและเจ้าหน้าที่บริษัทล็อกซเล่จำกัดมหาชน เป็นเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับการสนับสนุนจากธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ในโครงการประชารัฐ มอบเงินเพื่อการพัฒนาการเรียนการสอน ในโครงการต่อยอดแววเด่น เป็นเงิน หกแสนสองหมื่น บาท เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ และยังคงดำเนินการมาจนถึงปัจจุบัน ได้รับความร่วมมือจากศิษย์เก่า คุณเจรศักดิ์และคุณจันตา มอบอุปกรณ์ติดตั้งกล้องวงจรปิดจำนวน สิบหก ตัว เป็นเงิน ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และศิษย์เก่าคุณนิคมใจยอด มอบอุปกรณ์ติดตั้งกล้องวงจรปิด และค่าแรงติดตั้ง รวมเป็นเงิน สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทางโรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากชมรมศิษย์เก่า โรงเรียนชุมชนบ้านแม่เตากลางมิตรภาพที่ ยี่สิบหก นำโดยประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน กำนันอุดมคำอ่อน กำนันตำบลแม่ตาว ดาบตำรวจไพรทองละน้อย ประธานชมรมศิษย์เก่า พร้อมด้วยคณะศิษย์เก่าทุกคนทุกรุ่น มอบโดมอเนกประสงค์ มูลค่า ห้าแสนสามหมื่น บาท เพื่อใช้ในกิจกรรมของโรงเรียน แสดงให้เห็นถึงความร่วมแรงร่วมใจกันระหว่างโรงเรียนและชุมชน ประสานการทำงานระหว่างโรงเรียนและชุมชนเป็นอย่างดี และทางโรงเรียนได้รับความร่วมมือจากชุมชนเป็นอย่างดี โดยผู้นำชุมชน ท้องที่ ท้องถิ่น ตลอดจนผู้ปกครองนักเรียน ร่วมตั้งกองทุนผ้าป่าเพื่อการศึกษาทุกปี เพื่อร่วมการพัฒนาการศึกษาทุกรูปแบบ รางวัลแห่งความภาคภูมิใจที่โรงเรียนได้รับ ในระดับสถานศึกษา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับโล่รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับดีเด่นเสมาปปส ได้รับโล่รางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร จากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข เป็นโรงเรียนดีประจำตำบล จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รับโล่รางวัลโรงเรียนคุณธรรมจริยธรรมสพท เป็นโรงเรียนประชารัฐต้นแบบ ได้รับโล่รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเงิน รางวัลเสมาปปส ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับโล่รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง รางวัลเสมาปปส ได้รับโล่รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนดีเด่นระดับทองอันดับหนึ่ง จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สภาพบริบทของโรงเรียน โรงเรียนชุมชนบ้านแม่เตากลางมิตรภาพที่ ยี่สิบหก เป็นโรงเรียนชายขอบ อยู่ติดชายแดนประเทศพม่า ในฤดูแล้ง การข้ามสัญจรไปมาสะดวก จึงมีความเสี่ยงต่อการยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดสูง ซึ่งโรงเรียนได้ดำเนินงานป้องกันอย่างเต็มที่ มีการติดตาม สอดส่องดูแลของทุกฝ่าย ทั้งภาครัฐและเอกชน มีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องในทุกๆกิจกรรม โดยจัดกิจกรรมให้นักเรียนได้เรียนรู้ ทั้งทางภาคทฤษฎีและปฏิบัติ จัดอบรม ให้ความรู้โทษของสิ่งเสพติดทุกชนิด เริ่มตั้งแต่โทษของบุหรี่ สุรา ยาบ้า และอื่นๆ ตลอดจนเน้นย้ำกฎหมายการห้ามสูบ เสพ และดื่มในสถานศึกษา รวมถึงการขยายผลไปถึงผู้ปกครอง จึงเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันภายในให้กับนักเรียนอย่างยั่งยืน นักเรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข จึงไม่ได้เอาใจไปสนใจสิ่งเสพติดใดๆ โดยเฉพาะตัวของนักเรียนเอง ที่มีความเป็นคนดีเป็นพื้นฐาน สนใจเรียนรู้ ปฏิบัติตามคำแนะนำที่ดี จึงทำให้รอดพ้นจากสิ่งเสพติดทั้งปวง ความเป็นชุมชนเข้มแข็ง ช่วยเหลือดูแลการจัดการศึกษา จึงส่งผลให้นักเรียนเป็นคนดีมีคุณภาพ ทางโรงเรียนได้ดำเนินงานภายใต้หลักคิดชุมชนเข้มแข็ง มอบความรักจากใจ มอบการดูแลเอาใจใส่ ให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่ มีเมตตาและปราณี เพราะสิ่งเหล่านี้คืองานของเรา